ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่4สิงหาคมก่อนอื่นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทานนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับกำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมาได้ยินเสียงกุญแจดังปุกหลังเสียงกุญแจดังปุกลังปุงลังปุกหลังบุกหลังบุกหลัง

I don't